สวัสดีครับมื้อนี้บ้านนาแสนสุขนะครับ จะมาพามา เบิ่งวิธีเลี้ยงไข่มดแดงนะครับ เลี้ยงมดแดงนะครับ ออกไข่นะครับ เดือน4เดือน5นะครับหน้าแล้งนะครับ ผมมีต้นยางอยู่ประมาณ10กว่าต้นนะครับ ต้นยางหน้านะครับ จะเลี้ยงใช้ต้นยางหน้านะครับ กระป๋องน้ำกับป๋องอาหารผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับ เหลือแต่ มื้อนี้ไปเบิ่งกันนะครับเฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเบิ่งครับ ว่ามันกินหลายปานใดนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ มดแดงก็เอามาปล่อยแล้วครับ เริ่มจับห้างแล้วครับมีห้างแล้วครับ นี่เชือกแดงๆนี่คือสะพานนะครับสะพานจากต้นนี้ไปหาต้นนั้นนะครับ สะพานมดแดงแล้วต้นนั้นไปหาต้นนั้นอีกที่นะครับ นี่คือสะพานมดแดงนะครับนี่รังครับ เริ่มจับรังแล้วครับเพิ่งเอามาปล่อยเมื่อวานนะครับ อันนี้ รังเราเฮ็ดไว้นะครับ ขวดที่ปาดขวดนะครับปาดขวดแล้วก็เอากระดาษที่มืดๆห่อไว้เล็กน้อยนะครับ ส่วนน้ำผมเฮ็ดไว้ข้างล่างนะครับ น้ำกินอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมบ่ไว้ข้างบนนะครับ ผมไว้กับน้ำหยดพอดีน้ำหยดลงพอดีมดก็ลงกินพอดี ตอนนี้กำลังมาเยอะเลย เดี๋ยวอาหารไปเบิ่งอาหารครับอาหารอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ดูอาหารก่อน ออกมาแล้ว อาหารหมดยัง อาหารผมให้เขานะครับเมื่อวานให้เขาไว้นะครับ นี่ครับอ๋อยังเหลือครับ เป็นอาทิตย์เขายังให้ที่นึงครับพอดีผมมี เศษปลาครับผมจะเอามาย้อนไว้เพิ่มอาหารให้อีกนะครับ เราไปดูต้นต่อไปนะครับ อันนี้ที่ใส่อาหารนะครับน้ำอยู่ข้างล่างต้นต่อไปจะเอาน้ำไว้ข้างบนนะครับ ใส่ไม้นะครับ เลี้ยงไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันก็จะมาทำรังเองครับ ต้นไหนบ่มีขวดใส่รังกะเดี๋ยวก็ จะทำรังบนใบนี้แหละครับ เดี๋ยวก็จะทำรังบนใบนี้แล้วครับ นี่ครับต้นนี้บ่มีขวดใส่ แต่ว่าอาหารหมดแล้วนะครับ กินดีต้นนี้กินดี เติมกระดูกปลาให้หน่อยครับน้ำหมดนะครับ น้ำเหลือน้อยนึงนะครับแต่ว่า ห้างบ่มีนะครับต้นนี้แค่เลี้ยงอาหาร เดี๋ยวมาเฮ็ดห้างตรง ร่างนี้นะครับ ต้นต่อไปครับ ต้นต่อไปก็คือกันครับ น้ำอยู่ข้างล่างนะครับ น้ำอยู่ข้างล่างอาหารอยู่ข้างบนนะครับ นี่ถ้วยอาหารครับ น้ำอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ตรงน้ำหยดนะครับ ใส่น้ำหวานเข้าไปน้ำจักน้อยครับมันจะได้ มดมันชอบน้ำหวานครับ ไม่กินน้ำหวานน้ำ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ นี่มดไต่เต็มเลยครับ ไต่กินน้ำหวานนะครับ ขึ้นมากินน้ำหวานนะครับมด ใส่ไม้ให้จักหน่อยนะครับ จะได้ไต่ลงไปกินน้ำหวานนะครับ นี่จะมีสาย สะพานมดนะครับ มาดูต้นสุดท้ายครับ นี่ก็มีครับต้นนี้ก็มีครับ อาหารก็หมดละ มันก็ยังไม่กินอยู่ครับกินน้ำอยู่ครับ ต้นนี้ก็เริ่มสร้างรังแล้วครับสร้างรังแล้วครับ เริ่มสร้างรังแล้วครับแต่มือเดียวนะครับเริ่มสร้างรังแล้ว อาหารจักหน่อย ที่มาสร้างรังให้ เพิ่มอาหารเข้าไปนะครับ สองรังเลย โอเคครับ ตัวนี้บริเฮ็ดหั่งไว้นะครับ ตัวนี้เฮ็ดหั่งครับตัวนี้มีขวดน้ำเฮ็ดหั่งไว้แล้วครับ มีอาหาร แล้วก็มีหั่งครับ น้ำส่วนน้ำอยู่ข้างล่างนะครับน้ำ อยู่ข้างล่าง ต้นสุดท้ายนะครับต้นสุดท้าย มีทั้งอาหารทั้งน้ำนะครับ อาหารให้เลย ให้เลย ห้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ห้างครับห้างกับอาหารน้ำอยู่ข้างล่าง ตอนนั้นก็จะมี ตอนนี้ก็จะมีแต่น้ำกับ อาหารแต่ก็มีห้างเฮ็ดต่างหากครับ ห้างเฮ็ดแล้วครับห้างสองห้างเลยครับ นี่นะครับห้าง ในน้ำครับอาหารนะครับ หมดมันก็จะมากินก็จะเฮ็ดห้างตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาหารมาให้เพิ่มพรุ่งนี้ครับ ครับใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับ ได้นะครับบ้านนาแสนสุขนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ นะครับ เล่นรอบๆบ้านนะครับ โอเคนะครับ ภาพกระดุกกระดิกหน่อยนึงนะครับ มือบ่เทียง โอเคนะครับอันนี้ ภายรอบนอกบ้านนะครับเลี้ยงมดแดงมื้อนี้ โอเคครับใครชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ